กลับมากันต่อกับคำศัพท์แพทย์น่ารู้ ep สอง ไปดูกันเลย พี อาร์ ย่อมาจาก Pulse Rate อัตราชีพจร ซี ซี ย่อมาจาก Chief Complaint ประวัติสำคัญที่มาโรงพยาบาล พี ไอ ย่อมาจาก Present Illness ประวัติปัจจุบัน พี เอช ย่อมาจาก Past History ประวัติอดีต เอฟ เอช ย่อมาจาก Family History โรคทางกรรมพันธุ์ หรือการเจ็บป่วยของคนในครอบครัว พี เอ็ม เอช ย่อมาจาก Past Medical History ประวัติอดีตของการรักษา การผ่าตัดในอดีต หรือการเจ็บป่วยในอดีต ที่สัมพันธ์กับปัจจุบัน U D U D ย่อมาจาก Underlying Disease โรคประจำตัว พี อี ย่อมาจาก Physical Examination การตรวจร่างกาย บี พี ย่อมาจาก Blood Pressure ความดันโลหิต ep สอง ไว้แค่นี้ก่อน เจอกัน ep สาม ครับ